สวัสดีครับ วันจันทร์ที่ 3 กรกฎาคม 66 พบกับผมกิตติพงษ์ที่ปรึกษาของ IV Global นะครับ เรามาดู Geographic ที่มีผลกระทบต่อการตัดสินใจในการลงทุน โดยเฉพาะที่รัสเซียครับ ที่ได้เกิดการปฏิวัติขึ้นโดยกลุ่ม Wagner Group ที่เป็นพิมโทนโกที่เคลื่อนย้ายไปอยู่เบลารุส โดยประธานาธิบดีเบลารุสเชิญไปนั้น ทุกคนกำลังรอดูว่าปูตินในอำนาจจากนี้เป็นต้นไปภายใน 9 เดือนอย่างที่เลวิดโรส Independent Group ได้พูดเอาไว้ ชัดเจนครับว่าทุกคนกำลังเฝ้ามองดูแม้แต่ยุโรปและอเมริกาและทั้งจีน ทั้งอินเดียทุกคนมองดูว่าปูตินจึงจะมีอำนาจอยู่ต่อไปไหม ตั้งแต่สงครามยูเครนเกิดขึ้น เมื่อเดือน กรกฎากุมภาปีนี้จนถึงกลาง ต้นปีหน้าจะครบรอบในรอบ 2 ปีนั้น จะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ปีกว่าที่ผ่านมาแล้วเข้าสู่ปีที่ 2 อีก 9 เดือนจากนี้เป็นต้นไป มาดูอำนาจของปูตินยังจะอยู่หรือจะถูกยึดอำนาจปฏิวัติเปลี่ยนแปลงใน มอสโกเกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่ทุกคนคาดคะเนยังรอดูอยู่ แต่โดยภาพรวมเราก็ไม่รู้นะครับ อะไรจะเกิดขึ้นระหว่างวักเนอร์กรุ๊ปที่ไปอยู่ในกลุ่มของเบลารุสพร้อมจะเกิดสงครามเกิดขึ้นกับโปแลนด์ ยูเครนแล้วก็สวีเดน หรือแม้แต่ใกล้ที่สุดก็คือลิทัวเนียที่เป็นแตกออกจากรัสเซียชัดเจนแล้วครับ วักเนอร์กรุ๊ปนั้นมีอำนาจในการส่งพลังทหารรับจ้างมาก แต่จากนี้เป็นต้นไปเขาจะหาอะไรในเมื่อปูตินตัดกลุ่มนี้ออกไปแล้ว เพื่อเห็นชัดเจนว่าจากนี้เป็นต้นไปจะไม่เกี่ยวกัน ปัญหานั้นเรามาดูตรงนี้ครับ ในอนาคตอย่างอื่นไม่มีแล้วครับ แต่ในเรื่องของ geographic ของ macro outlook มันชัดเจนแล้วครับ ทุกคนเฟดยังไงจำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยหรือไม่หลังจากประกาศออกมาแล้วตัวเลข CPI นั้นอยู่ที่ 4.6 เทียบกับเดือนก่อน 4.7 ก็คือชะลอตัวลง อยู่ที่การเฟดจะตัดสินใจแต่ยังอยู่ในระดับสูงอยู่นะครับ ภาวะเงินเฟ้ออยู่เหมือนกันทั้งอังกฤษและยุโรปก็เช่นเดียวกัน ECB ฉะนั้นชัดเจนว่าจากนี้เป็นต้นไปการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดยังอยู่คือ 2 ครั้ง ซึ่งเดือนนี้จะขึ้น 0.25 ที่ทุกคน 80 ถึง 90% คิดไว้เช่นนั้น ก็มาดูว่าจะเป็นจริงหรือไม่ แต่การตัดสินใจการลงทุนจากนี้เป็นต้นไป จะเกิดผลประโยชน์กับ fund และของ hedging fund ต่างๆ ตัดสินใจ เพราะอยู่ใน Fixed Income ตลอดจนถึงสิ้นปีนี้และต้นปีหน้าแน่นอน เพราะทุกคนคาดคะเนว่าเฟด อย่างเร็วที่สุดในการที่จะลดดอกเบี้ยคือกลางปีหน้า ก็คือตั้งแต่เดือนพฤษภาเป็นต้นไป จะไม่เห็นเร็วๆนี้แน่ และปัญหานั้นถึงแม้การถอน QT ออกไป และค่อยจะมาปั๊ม QE ออกมาในปลายปีหน้า เพราะจะต้องออกพันธบัตรให้กับรัฐบาลในการไม่ให้เกิดหนี้ เพิ่มขึ้นอีกต่อไป และการที่อนุญาตให้1 trillion US ดอลลาร์นั้นชัดเจนครับ และจะขายให้กับใครฉันแน่นอนจึงต้องประกาศเป็นญาติดีกับจีนแน่จากนี้เป็นต้นไปจะเห็น เพราะวันศุกร์ที่ผ่านมากองทัพของสหรัฐโดยเพนตากอนประกาศแล้วว่าดาวเทียมที่ยิงตกนั้นไม่ใช่ สอดแนมชัดเจนฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจแล้วครับ นี่คือสิ่งที่อเมริกากลัวจีนมากที่สุด หรือก่อปัญหาสร้างขึ้น และก่อปัญหาในการเรื่องก่อสงครามไมโครชิปเซมิคอนดักเตอร์แล้วก็ในเรื่องของธุรกิจการค้าต่างๆ ที่แพ้จีนมาตลอด 10 กว่าปี ตั้งแต่ยุคสมัยโอบามาและต่อมาด้วยโดนัลด์ทรัมป์โดนัลด์ทรัมป์ก็บอกเรื่องอู่ฮั่นเป็นแหล่งเพาะเชื้อของโควิดสุดท้ายออกมาแล้วครับ FBI หรือ CIA ก็บอกว่าไม่ใช่ เห็นชัดเจนนะครับ นี่คือยัดเยียดให้กับจีนตลอดเวลาปัญหาต่างๆ นี่คือยิ่งก่อ gap ของ ความแตกแยกระหว่างจีนกับอเมริกาแข่งขันกันสูงแน่กันค้าจากนี้เป็นต้นไป เหมือนกับที่สภาสูงสภาล่าง ทั้งสอง พรรคละครับ ที่ออกกฎเกณฑ์กีดกันจีนทุกอย่าง เพราะกลัวแพ้เรื่องธุรกิจการค้าทุกชนิด เพราะเรื่อง 5G นั้นจีนล้ำไปไกลมาก ถึงต้องสกัดไม่ให้จีนเข้าถึงเทคโนโลยี AI ที่เป็นชั้นยอดโดยเฉพาะแข่งขันกันมากฉะนั้นไม่แปลกใจจากนี้ต้องผ่อนปลนทุกบริษัทของ อเมริกาที่ถูกจีน sanction คือไมโครแล้วก็เนวิเดียที่มีผลกระทบ 20% ถึง 25% มาจากจีนทั้งนั้นสั่งซื้อถึงหาลู่ทางและแก้กฎต่างๆ ที่จะปลดล็อกถึงไปตั้งฐานอยู่ในยุโรปบ้าง ไปอยู่ในเอเชียคือญี่ปุ่นเกาหลีใต้บ้าง เพื่อจะส่งออกไปทางจีน ซึ่งได้อนุมัติบ้างแล้วบางส่วนจากสหรัฐอเมริกากลับมาดูตรงนี้เถอะครับ นี่คือต้องการที่จะซื้อหุ้นอะไร กลับมาดูประเทศไทย ข้อตกลงที่จะเปิดสภาในวันที่ 4 นี้ เลือกประธานรัฐสภาจะเป็นใครก็แล้วแต่ของสองพรรคแต่จากนั้นก็ซาวเสียงเพื่อเลือกนายกครั้งที่ 1 ประมาณอาทิตย์หน้า หรืออย่างช้าสุดคือวันที่ 13 กรกฎานี้จะเห็นว่าคุณพิธาจะผ่านกฎเกณฑ์ของสวหรือไม่ ซึ่งปัญหาต่างๆนั้นมี ทั้งในเรื่อง 112 ในเรื่องของแบ่งแยก วันชาติเอ่ยซึ่งคณะของเขาเสนอออกมาก่อความวุ่นวายทั้งนั้น ถ้าเลิกละสิ่งนี้ออกไปการตั้งรัฐบาลก็จะไม่มีปัญหาของพรรคร่วม เรามาดูและทุกคนรอความหวัง และดูว่าการปฏิบัติราชการจะเป็นอย่างไรทำได้จริงไหมตามนโยบายเรื่องของ social welfare เรื่องรัฐสวัสดิการต้องใช้เงินถึง 1.3 ล้านล้านบาทนะครับ นี่คือภาพรวมชัดเจนครับ กลับมาดูตรงนี้การลงทุนตัดสินใจให้ดีครับ ผมยังยืนยันว่า Global Right แข่งขันเลือกลงทุนแน่จากนี้เป็นต้นไปอยู่ใน Fixed Income และอยู่ในหุ้นของ Healthcare อยู่ในรูปของชิป AI ทั้งหมดที่แข่งกันสูงมากๆ โดยเฉพาะจีนนั้นพุ่งเป้าลงทุนช่วยตัวเอง ได้เจอสินค้าต่างๆ ชิป พัฒนาขึ้นตัวเอง แล้วก็เปิดกว้างเชิญชวนทุกคนเข้ามาไม่ได้ล็อกอะไรทั้งสิ้นแล้ว จึงเห็นชัดเจน Microsoft เข้าไปทุกคนไป Apple หุ้น Apple ก็สูงสุดในรอบ 16 ปีจากนี้เป็นต้นไป ชัดเจนครับเกือบ 200 เหรียญแล้ว แล้วทำให้มูลค่าสูงขึ้น 3 trillion US ดอลลาร์อีกรอบหนึ่ง ตั้งแต่ปี 65 เป็นต้นไปนั้น ชัดเจนแล้วครับ ทุกคนพุ่งเข้าไปเทคโนโลยี jump ขึ้นมาตั้งเกือบ 40%แล้วนะครับ ในหุ้นตลาดนิวยอร์กในกลับมาดูที่ประเทศไทยในการลงทุนให้ดีครับ fund กลุ่ม healthcare แน่นอนครับ เลือกให้ดีนะครับ เราจะเป็น hub และในเรื่องรัฐบาลเนี่ยมีเร็วขึ้นแน่ภายในสิ้นเดือนนี้ หรือต้นสิงหาก็ได้ละ แล้วการบริหารประเทศชาติจะแข่งขันกัน เลือกกลุ่ม banking KBank BBL SCB ครับซื้อไป แล้วก็กลุ่มของเทคโนโลยีคือ Advanced Tool ก็ซื้อกันไปที่ชอบตัวไหน มันจะไฮไลท์ ส่วน AIS คือ Advanced นั้นเขาไปซื้อ Bitkub ของออนไลน์ในเรื่องของ trading ชัดเจนครับพอ Bitkub เจ๊งเขาถูกซื้อเข้าไปเหมือนกับไทยพาณิชย์ไม่ร่วมกับ Bitkub ก็ไทยพาณิชย์ก็ดีขึ้นเห็นไหมครับ สิ่งที่ผ่านมาคือบิตคอยน์ทั้งหมดคือเก็งกำไรปั่นกันมาตลอด 3 ปี จากนี้เป็นของจริงครับ digital currency จะเกิดขึ้น ทุกคน trading ด้วยดิจิตอลทั้งหยวน ทั้งเยน ทั้งสกุลดอลลาร์หรือท้องถิ่นของตัวเองทั้งนั้น ทุกคนเลือกเข้าไปให้ดีครับ แนะนำให้ซื้อครับ ทั้ง AIS True แล้วก็ของ Delta Hana KCE Qualcomm ซื้อเข้าไปเลยครับ เทคโนโลยีเหล่านี้จะแข่งกันสูงมากในรอบ 10 ปีจากนี้เป็นต้นไป เป็น sector growth potential jump ขึ้น ขณะที่กลุ่มสันดาปน้ำมันนั้นจะเปลี่ยนมาเป็นพลังงานทดแทนคือแสงอาทิตย์และพลังงานลม คือเกา GPSC B g และก็ EA อุตสาหกรรม EV car ไทยนั้น แข่งขันกันสูงมากกับรอบบ้านแน่นอน เชื่อนะครับ แล้วเราจะเป็น hub และทุกคนจะเป็นฐานย้ายเคลื่อนมาทั้งอินเดีย ทั้งเวียดนาม ทั้งไทย ทั้งมาเลทั้งอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์แล้วก็แข่งขันกันแข่งในเรื่องของ AI chip แข่งขันในเรื่องของอุตสาหกรรม EV car ไทยน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งได้ ด้วยความคุณสมบัติของพนักงานของทุกคนในเรื่องของ skill มีความเชื่อมั่นสูงมาก จากนี้เป็นต้นไปฉันเลือกการลงทุนครับ ส่วนเรื่องของ tourism นั้นแน่นอนครับเป็น seasonal AOT นั้นยังไงก็ต้องเก็บค่าเราวางสนามบินเข้ามาตั้งแต่ปีหน้าก็ AOT ก็ได้ประโยชน์ กลุ่มที่จะไฮไลท์จริง ๆ และย้ำให้ซื้อเลยกลุ่ม Healthcare ครับ BH กับ BDMS กลุ่ม Banking กลุ่มชิป Semiconductor กลุ่มเทคโนโลยี AI 5G คือ Advanced กับ True เลือกกันลงทุนจากนี้พัฒนาขึ้นครับ ยังไงซะทดสอบสิ้นปีได้แน่ 1680 ถึง 1,700 จุด ยืนยันอีกรอบหนึ่ง สวัสดีครับ